บทที่ หกร้อยสามสิบห้า ความแปลกประหลาดในพระราชวังเจ็ดเอ็กเชอร์ ทันใดนั้นประตูของพระราชวังยุคเชอก็เปิดออกและมารูก็ไม่ลังเลเลยและมีร่างหนึ่งแอวบเข้ามาทันทีที่เธอเข้าไปประตูพระราชวังหอยูซูก็ปิดลงทันทีเมื่อประตูปิดพระราชวังยุคเชอทั้งหมดก็ดูเหมือนจะหายไปจากอากาศ ในความเป็นจริงพระราชวังยุคเชอซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ของเทพเจ้าแห่งซันคิงเท่านั้นและเปลี่ยนพิกัดของพื้นที่วิธีการนี้พูดง่ายแต่จริงๆแล้วการปีนขึ้นไปบนฟ้านั้นยากกว่าและมีเพียงนักบุญเหล่านี้เท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนพิกัดเชิงพื้นที่ได้ มารูก้าวเข้าไปในพระราชวังยุคเชอและมองเห็นโลกใบเล็กที่ดูเหมือนนกดอกไม้ดั้งเดิมและเป็นธรรมชาติออร่าในโลกใบเล็กนี้เต็มไปด้วยความร่ำรวยและฉันไม่รู้ว่าจะร่ำรวยกว่าโลกภายนอกกี่ครั้งหากคนธรรมดาอาศัยอยู่ที่นี่ฉันกลัวว่าเขาจะอยู่ได้หลายสิบปี โลกเล็กๆนี้เทียบได้กับดวงดาวดวงเล็กๆพลังวิญญาณของเธอแผ่กระจายออกไปทุกสิ่งในวังเสมือนหยกทั้งหมดในความคิดเดียวอยู่ระหว่างการตรวจจับของเขา พระราชวังยุคเชอขนาดเท่าดาวแห่งนี้แบ่งออกเป็นสิบสามพื้นที่พื้นที่ส่วนกลางที่สุดคือพื้นที่ต้องห้ามซึ่งเป็นที่ที่เทียนซุนดั้งเดิมอาศัยอยู่ในวันธรรมดาเขาเป็นลูกศิษย์ของเทียนซุนและเขาไม่กล้าบุกเข้าไปในบริเวณนี้ สำหรับพื้นที่ทั้งสิบสองแห่งยกเว้นตรงกลางเป็นที่ตั้งของอมตะทองคำสิบสององค์ใต้ประตูเทียนซุนดั้งเดิมพริมิทีฟเทียนซุนรักษาวกเหล่านี้เป็นอย่างมากและแบ่งพื้นที่ในพระราชวังยุคเชออย่างเท่าเทียมกันให้พวกเขาสร้างอาณาจักรของตัวเองพวกเขาใช้ชีวิตแบบยูโทเปียในสถานที่ต่างๆ ปรากฏว่าพระราชวังเสมือนจริงหยกแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตามแนวคิดของสวรรค์ที่ไม่มีปัญหาอย่างไรก็ตามเทียนซุนดั้งเดิมคุณเป็นนักบุญและคุณไม่สามารถหนีจากการต่อสู้และข้อพิพาทระหว่างผู้ฝึกหัดเหล่านี้ได้หมารุ่ยู่ถอนหายใจ ตอนที่เขายังเป็นเด็กชนเผ่าจิงคิวซึ่งมารูตั้งอยู่นั้นเป็นชนเผ่าระดับสี่ที่อ่อนแอที่สุดของชาว ดับเบิลยู ที่ด้านล่างของโลกและมหาปุโรหิตและหัวหน้าก็ปลูกฝังแนวคิดที่ไม่มีใครโต้แย้งนี้ให้พวกเขาอยู่เสมอ ในวังยุคเชอดูเหมือนว่าไม่มีการควบคุมกฎของโลกภายนอกแต่มีกฎหมายใหม่และใหม่เล็กน้อยที่ยังคงการทำงานของโลกใบเล็กนี้ตอนนี้สถานะของมารูสูงมากเธอกระทืบเท้าและข้ามอวกาศหลายพันไมล์ เทอามาที่ใจกลางของพระราชวังยุคเชอที่ซึ่งเทียนซุนดั้งเดิมอาศัยอยู่มาเป็นเวลานานหมารุ่อยู่พบว่าบริเวณนี้ไม่มีบรรยากาศหรูหราของอยู่หอยู่มีคนรับใช้ที่น่ากลัวนับไม่ถ้วนมีเพียงบ้านมุงจากเท่านั้น เมื่อเห็นฉากนี้หมารุ่ยู่ก็เผยสีที่ไม่คาดคิดใครจะคิดว่าเทียนซุนดั้งเดิมซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดนักบุญหุนหยวนในหงหวงจริงๆแล้วอาศัยอยู่ในกระท่อมมุงจากเขาสามารถมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้อาศัยอยู่ในที่อยู่อาศัยที่หรูหราที่สุดในโลกแต่เขาเต็มใจที่จะอยู่คนเดียวในกระท่อมมุงจาก สาวหมาเนื่องจากคุณอยู่ที่นี่กรุณาเข้ามาดูกันเสียงของเทียนซุนดั้งเดิมมาจากบ้านมุงจากด้วยความน่าเบื่อมากแม้จะไม่รู้สึกถึงความผันผวนทางอารมณ์ก็ตาม เธอพยักหน้าและเดินสองสามก้าวแรกอย่างช้าๆในความเป็นจริงกระท่อมมุงจากและสภาพแวดล้อมดึกดำบรรพ์โดยรอบทำให้เธอจำได้ราวกับว่าเธอได้กลับไปสู่วัยเยาว์อีกครั้ง แม้ว่าเธอจะอาศัยอยู่ในชนเผ่าจิงคิวมานานกว่าสิบปีแต่เธอก็ได้รับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และชนเผ่าก็ถูกทำลายแต่สิบปีนั้นเป็นวันที่มีความสุขและมีความสุขที่สุดในรุ่นของเธอ ขณะที่เขาตกอยู่ในความทรงจำมารู้ก็ผลักประตูกระท่อมมุงจากแล้วเดินเข้าไปนี่เป็นห้องที่เรียบง่ายจนถึงสุดขั้วมีเพียงสองห้องเท่านั้นห้องนอนด้านในห้องนั่งเล่นด้านนอกและห้องครัวรกๆเทียนซุนจำเป็นต้องมีห้องครัวหรือไม่ผู้ฝึกหัดที่ทรงพลังสามารถรวบรวมแก๊สและกินมันได้และพวกเขาไม่จำเป็นต้องกินหรือนอนเลยมารู้เริ่มสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆว่าทำไมเทียนซุนดั้งเดิมถึงจัดที่อยู่อาศัยของเขาเองให้เป็นบ้านมนุษย์ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างมากเธอจึงเดินเข้าไปในห้องนอนของเทียนซุนเดิมเธอเห็นเทียนซุนดั้งเดิมและผู้หญิงคนหนึ่ง เทียนซุนดึกดำบรรพ์นั่งอยู่บนขอบเตียงและผู้หญิงคนนั้นก็นอนซุกอยู่ในอ้อมแขนของเขาหมารุ่อยู่ตรวจดูผู้หญิงคนนั้นด้วยจิตวิญญาณของเธอโดยไม่รู้ตัวและใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันทีและดูเหมือนเธอจะนึกถึงบางสิ่งในใจ การมีชีวิตอยู่คือการตายจริงๆโดยไม่คาดคิดเทียนซุน ดั้งเดิมใช้เทคนิคต้องห้ามนี้สำหรับสวรรค์จริงๆคุณไม่กลัวการลงโทษจากสวรรค์เหรอ หมารุ่ยอยู่ถามทันทีในขณะที่เธอกำลังพูดผู้หญิงที่กอดอยู่ในอ้อมแขนของเทียนซุนดั้งเดิมก็ขยับตัวเธอเงยหน้าขึ้นมองดูหมารุยวี่ เธอประหลาดใจมากและพูดว่าเป็นผู้หญิงที่สง่างามจริงๆพูดเถอะสามีฉันไม่รู้มากี่ปีแล้วที่ฉันไม่ได้เห็นสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากคุณ สามีหมารุ่ยอยู่ได้ยินคำพูดนั้นสีหน้าของเขาก็แปลกมากขึ้นเรื่อยๆเธอไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงที่อยู่ในสภาพตายทั้งเป็นจึงเรียกเทียนซุนในยุคดึกดำบรรพ์ว่าเป็นสามี เขามีภรรยาและภรรยาหรือไม่ถ้าผู้หญิงตรงหน้าเป็นภรรยาของเขาจริงๆแล้วทำไมเขาถึงเป็นนักบุญและอยู่ร่วมกับคนทั่วไปได้ ไม่ใช่ว่ามารู้ดูถูกคนธรรมดาแต่คนธรรมดานั้นบอบบางเกินไปไม่มีพลังเวทมนต์และไม่มีมานาและอายุของคนธรรมดานั้นสั้นเกินไปเมื่อเทียบกับชีวิตของนักบุญชีวิตของคนทั่วไปนั้นเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ดังนั้นในถิ่นทุรกันดารการรวมกันระหว่างชายและหญิงในทุกเชื้อชาติและจิตวิญญาณจึงต้องอยู่ในระดับชีวิตเดียวกันการรวมกันของความหยาบคายและความหยาบคายวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณศักดิ์สิทธิ์การแต่งงานระหว่างกันเพื่อให้ไม่เพียงแต่เหมาะสำหรับความสุขและความเป็นเพื่อนเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วการรวมกันของความหยาบคายที่มีอายุเพียงร้อยปีกับปีศาจที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นับหมื่นปีนั้นไม่ยุติธรรมสำหรับปีศาจท้ายที่สุดแล้วความเจ็บปวดจากการเป็นม่ายถือเป็นความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในโลก บทที่หกร้อยสามสิบหกอดีตดั้งเดิมหนึ่งดึกดำบรรพ์เทียนซุนเหลือบมองผู้หญิงคนนั้นแล้วพูดอย่างมีความสุขคุณมาบอกฉันหน่อยสินี่คือภรรยาของฉันคูล่า คูระนางหลิงเป็นวิญญาณโดยกำเนิดหรือเปล่าหมารุ่ยอยู่ถามโดยไม่รู้ตัว ความรู้ของคุณหมาก็ไม่เลวแค่ฟังชื่อเมียผมก็เดาที่มาได้แล้วดึกดำบรรพ์เทียนซุนกล่าวด้วยความประหลาดใจ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินว่าเทียนซุนมีภรรยาหรือมีวิญญาณโดยกำเนิดและฉันเกรงว่าอาการของภรรยาคุณจะแย่มากหมารุ่ยอยู่พูดด้วยน้ำเสียงแปลกๆนี่คือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันพระราชวังยุคเชอของฉันยกเว้นลูกศิษย์ของฉันไม่เคยมีบุคคลภายนอกมาเยี่ยมเยียนและฉันไม่เคยปล่อยให้การดำรงอยู่ของระดับนักบุญเข้ามาแต่ฉันพบว่าหญิงสาวกำลังมองหานักบุญทุกที่ไม่ช้าก็เร็วหาฉันเจอฉันก็เลยตัดสินใจเชิญหญิงสาวเข้ามาฉันหวังว่าเรื่องระหว่างเราจะคลี่คลายอย่างสันติดึกดำบรรพ์เทียนซุนกล่าวเช่นนั้น ถ้าเทียนซุนสามารถตอบคำขอของฉันได้ฉันไม่มีความตั้งใจที่จะเป็นศัตรูกับเทียนซุนมารูกล่าวอย่างเรียบๆแผนของคิงมูคือการใช้เลือดของปราชญ์เพื่ออัปเกรดคุณภาพของดาบหินมารู้เข้าใจดีว่าจะเป็นการดีที่สุดถ้าเขาสามารถรับ Holy Blood ได้อย่างราบรื่นเธอไม่รู้สึกหยิ่งผยองที่เธออยู่ยงคงกระพันในโลกนี้แต่สามารถรับเลือดของนักบุญในโลกได้ ดึกดำบรรพ์เทียนซุนพูดพร้อมกับถอนหายใจยาวในเมื่อหญิงสาวรู้ความลับของฉันมันดีกว่าที่จะฟังอดีตของคูร่าและฉันเมื่อพูดถึงคูร่าและฉันมาพูดคุยเกี่ยวกับทรีเซนต์กันดีกว่า ชื่อของความทุกข์ยากสามนักบุญเทพเจ้าและเทพธรรมดาไม่รู้แต่มารุยวิเคยได้ยินชื่อของมันกล่าวจากระยะไกลว่ามันเหยียบย่ำสถานะเสมือนนักบุญเป็นก้าวแรกขอองค์การปลดประจำการ สัตว์ที่อยู่ภายใต้เสมือนศักดิ์สิทธิ์นั้นมีมากมายพอๆกับจำนวนทรายในแนวราบแอร์และก็นับไม่ถ้วนนี่เป็นเพราะทั้งเทพธรรมดาและเทพเป็นมดในสายตาของเต๋าสวรรค์ซึ่งสามารถฆ่าคนได้หลายร้อยล้านคนในความคิดเดียว แต่ซุนเชงนั้นแตกต่างออกไปพวกเขาทั้งหมดมีวิธีทำความเข้าใจอย่างน้อยหนึ่งวิธีพวกเขามีชีวิตเดียวกันกับสวรรค์และโลกและพวกเขาก็สดใสราวกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์การดำรงอยู่ของพวกเขาอยู่นอกเหนือการควบคุมของสวรรค์ ดังนั้นผู้กึ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งจะประสบกับความทุกข์ยากอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามในเวลาสั้นๆของหนึ่งหยวนในเวลาเก้าหยวนนักบุญจะประสบกับการปล้นอันศักดิ์สิทธิ์ การปล้นศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามแบ่งออกเป็นการปล้นวิญญาณปล้นร่างกายและปล้นสังหาร ตามชื่อที่บอกเป็นในการปล้นวิญญาณคือความหายนะจากจิตวิญญาณ และการปล้นร่างกายคือความหายนะจากร่างกาย การฆ่านั้นน่ากลัวที่สุดนั่นคือเต๋าแห่งสวรรค์จะลดพลังเหนือธรรมชาติลงโดยตรงเพื่อกำจัดเสมือนนักบุญ ความทุกข์ยากศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามสามารถอยู่รอดได้แต่อยู่รอดได้ ในไม่ช้าเทียนซุน ดั้งเดิมก็เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ปล้นวิญญาณที่เขาประสบในระดับกึ่งนักบุญก่อนที่เขาจะเทศนา ในวันนั้นเทียนซุนดั้งเดิมนั่งอยู่บนแท่นบูชาของเขาและหลับตาลงที่ถนนลัทธิเต๋า ทันใดนั้นก็มีความเจ็บปวดกระทันหันซึ่งเป็นความเจ็บปวดจากจิตวิญญาณ มีไฟอันร้อนแรงลุกโชนอยู่ในใจของเขา เขาเป็นเสมือนผู้ศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณของเขาไม่กลัวไฟทั้งหมดในโลก แต่เขากลัวเพียงไฟสวรรค์หรือเปลวไฟจากสวรรค์เท่านั้น ในทะเลวิญญาณคบเพลิงสวรรค์โหมกระหน่ำและกัดกร่อนวิญญาณของเขา ไม่มันคือความยากลำบากแห่งวิญญาณในสามนักบุญ ดึกดำบรรพ์เทียนซุนอุทานแต่เขาไม่มีทางไปสู่ไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ได้ ถ้าเขาปล่อยให้ไฟเผาไหม้จิตวิญญาณของเขา เขาจะต้องตายภายใต้การปล้นศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามไม่ช้าก็เร็ว ดูเหมือนว่าใช้ได้เฉพาะวิธีการกลับชาติมาเกิดของวิญญาณเท่านั้น ฉันจะกลับชาติมาเกิดเป็นวิญญาณก่อน จากนั้นจึงรอให้คบเพลิงสวรรค์สลายไป จากนั้นจึงกลับคืนสู่เนื้อหนังของข้า ดึกดำบรรพ์เทียนซุนกล่าวพร้อมกับถอนหายใจ เขามีทางเดียวเท่านั้นที่จะจัดการกับโจรขโมยวิญญาณคนนี้ ดังนั้นเขาจึงกระตุ้นให้ดาฟากลับชาติมาเกิดวิญญาณออกมาจากเนื้อหนังและไปยังโลกภายนอก วิญญาณของเขาเดินเป็นเวลานานเหนื่อยมากแต่ยังไม่พบเป้าหมายการกลับชาติมาเกิดที่เหมาะสม เขายังคงค้นหาอย่างไร้จุดหมายและในวันนี้เขาพบลำธารบนภูเขาซึ่งมีน้ำพุน้ำตื้นและสายไหลออกมา ด้านหน้าบ่อน้ำพุมีข้อความว่าลืมแม่น้ำไปซะลืมเฉียนฉวนในน้ำ ดึกดำบรรพ์เทียนซุนอ่านประโยคนี้แล้วรู้สึกกระหายอีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงจิบด้วยความหลงลืม หลังจากดื่มน้ำที่ถูกลืมไปแล้ว ความทรงจำเกี่ยวกับพลังวิญญาณของเขาก็ค่อยๆหายไปและจิตใจของเขาก็ว่างเปล่า เมื่อความทรงจำสลายไปเขาก็ตื่นตระหนกกระโดดเป็นระยะทางหลายสิบล้านไมล์และมาที่ป่าและเกิดใหม่ก่อนที่ความทรงจำจะหายไปหมด ในวันนี้สิ่งมีชีวิตโดยกำเนิดชื่อพริมอลวิ่งเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วดึกดำบรรพ์เขาคือชีวิตที่ได้รับการเลี้ยงดูจากสวรรค์และโลก เป็นวิญญาณที่มีมาแต่กำเนิดและเป็นของคนที่มีมาแต่กำเนิดมีสิ่งมีชีวิตมากเกินไปในสวรรค์และโลก และสิ่งมีชีวิตโดยกำเนิดส่วนใหญ่เทียบได้กับสิ่งมีชีวิตธรรมดาเท่านั้น เขามาถึงป่าและเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง หลังจากที่เขาเห็นผู้หญิงคนนี้เป็นครั้งแรก เขามีความรู้สึกพิเศษเขาเข้าใจว่าหญิงสาวคนนี้เป็นคนใจดีของเธอ และยังเป็นวิญญาณที่มีมาแต่กำเนิดอีกด้วย นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงความรู้สึกแบบนี้ เพราะดวงวิญญาณที่เกิดใกล้ๆนั้นน่ารังเกียจมาก เขายิ้มเป็นครั้งแรกในชีวิตและพูดว่า สวัสดีฉันชื่อพริมิทีฟวิญญาณที่มีมาแต่กำเนิดน้องสาวคนเล็กเธอก็วิญญาณที่มีมาแต่กำเนิดเช่นกัน ฉันไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครฉันอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดและเธอคือสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่ฉันเห็น สาวน้อยพูดอย่างแปลกๆ คนโบราณกระซิบว่ามันกลายเป็นวิญญาณโดยกำเนิดเราเกิดมาในสวรรค์และโลกและเรารู้มากตั้งแต่เกิดแต่ถ้าเราเกิดมาก็จะเป็นเหมือนทารกที่เกิดในช่วงหลังคลอด คำอธิบายที่อ่อนโยนของพริมิทีฟในโลกของน้องสาวคนเล็กวัตถุทั้งหมดที่สามารถคิดและกระทำได้นั้นเป็นสิ่งมีชีวิต คุณและฉันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมาแต่กำเนิด บทที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด อดีตดั้งเดิม สอง คุณไม่สามารถสัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปผสมกับวิญญาณที่ได้มาได้ ความกระตือรือร้นที่จะมีจิตวิญญาณแบบนั้น เป็นเรื่องง่ายมากที่วิญญาณที่เกิดมาจะขยายพันธุ์ และวิญญาณที่เกิดมาที่สามารถปลูกฝังได้ในโลกยังมีอยู่ไม่กี่แห่ง เขาอาศัยอยู่ในป่าบริสุทธิ์แห่งนี้มานานกว่าสิบปี และเขาได้เห็นสิ่งมีชีวิตมากมาย แต่เขาไม่เคยเป็นเหมือนเดิมได้ เมื่อกุลาปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาก็มีน้ำตาไหลพรากความตื่นเต้นและความยินดีไม่น้อยไปกว่าภูเขาและสายน้ำที่ไหล ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาชนเผ่าดึกดำบรรพ์ก็มีน้องสาวและหัวใจคนเล็กของคุระก็มีพี่ชายเหมือนพี่ชาย มีวิญญาณที่มีมาแต่กำเนิดมากมาย และไม่ใช่ทุกคนจะมีความสามารถพรสวรรค์ดั้งเดิมนั้นน่ากลัวและเขามีจิตวิญญาณตามธรรมชาติด้วยการฝึกฝนทางจิตวิญญาณ และความสามารถในการฝึกฝนฉีนั้นสามารถอธิบายได้เป็นระยะทางพันไมล์ต่อวัน แต่กุลาไม่โชคดีนักเธอไม่มีของขวัญพิเศษยิ่งไปกว่านั้นนิสัยของเธอไม่ชอบการต่อสู้และพริมิทีฟพี่ชายของเธอก็คอยปกป้องเธอเธอไม่สนใจการฝึกฝนนี้และเธอตกปลามาสามวันและตกปลามาสองวันแล้ว ในวันนั้นซานฮัวดึกดำบรรพ์รวมตัวกันที่ด้านบนสุดเพื่อก้าวเข้าสู่สภาพใหม่เอี่ยม ในวันเดียวกับที่เขาใช้ดอกไม้สามดอกร่วมกัน เขาได้ทำลายอาณาจักรใหญ่อีกแห่งและก้าวเข้าสู่อาณาจักรทั้งสี่สู่อาณาจักรหยวน การทำลายพรมแดนสองแห่งต่อวันนั้นเกิดขึ้นได้ยากในช่วงน้ำท่วมทั้งหมด งานบุกเบิกของเขาตื่นตระหนกและวิญญาณโดยกำเนิดที่ทรงพลังที่สุดในดินแดนใกล้เคียงคือหอวู่เจียง หอวู่เจียงพาเขาไปที่พระราชวังหอวู่เจียงทันทีและเข้าร่วมกับเขา หนึ่งร้อยวันต่อมาการตรัสรู้ในยุคดึกดำบรรพ์อีกครั้ง ได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งเทพเจ้าและปีศาจในคราวเดียว อายุ ยี่สิบหก ปีในกลุ่มดึกดำบรรพ์ในปีนี้ถือเป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับเฟิงหัว เจิ้งเหมา หลังจากนั้นตระกูลดั้งเดิมได้รับการยอมรับจากตระกูล ดับเบิลยู เจียงให้เป็นลูกศิษย์และได้กลายเป็นหนึ่งในเก้าห้องโถงหลักของตระกูล ดับเบิลยู เจียงซึ่งเป็นลำดับที่เก้า ในหอวู่เจียงซีเขามีสาวกเก้าคนทุกคนมีความสามารถที่น่าทึ่งและพวกเขาล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตโดยกำเนิดจากหลายๆโลกเก้าคนนี้เป็นผู้สืบทอดของเขาตามแนวคิดของหอวู่เจียงมีเพียงลูกศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่สามารถสืบทอดเสื้อคลุมของเขาและสืบทอดวังของเขาได้ ในไม่ช้าพวกดึกดำบรรพ์ก็เข้าไปในห้องโถงสังหารในห้องโถงที่เก้าของห้องโถงหอวู่เจียง ห้องโถงสังหารที่เรียกว่าเป็นห้องโถงหลักในห้องโถง ดับเบิลยู เจียงซึ่งผสมผสานการสำรวจสงครามครูเสดและการลอบสังหาร พลังของมันเป็นอันดับสองรองจากห้องโถงหลัก และมีอยู่มากเป็นอันดับสองในบรรดาห้องโถงทั้งเก้า ความเยาว์วัยและจิตวิญญาณของเขารุ่งเรืองมาก นำสมาชิกไปสังหารวิหารและออกไปพิชิตกองกำลังศัตรูอื่นๆในดินแดนที่สี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อกลุ่มดั้งเดิมได้รับความเคารพจากอาจารย์โดยไม่มีกลุ่มและส่งไปยังดินแดนที่สามเพื่อทำภารกิจ เขานำทหารยามทั้ง สิบสี่ คนที่เขาฝึกฝนมาสู่ดินแดนห่างไกลจากเขตแดนที่สามและลอบสังหารและลอบสังหารอัจฉริยะระดับแนวหน้าของดินแดนที่สาม ชั่วขณะหนึ่งในดินแดนที่สามบางคนเอาชนะตัวเองได้และบางคนก็ชอบทำสงคราม ในการประชุมเทียนเจียวของดินแดนที่สามพวกดึกดำบรรพ์พ่ายแพ้และเอาชนะปรมาจารย์ของคนรุ่นเยาว์ของดินแดนที่สามทั้งหมด เขาแสดงให้เห็นความแข็งแกร่งของปีศาจระดับสอง ในการประชุมเทียนเจียวนักบุญฟางฟ้าได้สัญญาอย่างลับๆกับกลุ่มดั้งเดิมโดยสาบานว่ากลุ่มดั้งเดิมจะไม่แต่งงานกัน นักบุญฟางฟาเรนไฮเป็นลูกสาวคนเดียวของเจ้าของดินแดนที่สามในดินแดนที่สามอันกว้างใหญ่มีผู้คนมากกว่าหนึ่งหมื่นคนภายใต้คนเดียว หัวหน้าโดเมนคนที่สามนำกลุ่มดั้งเดิมเข้าไปในวัดของเขา และบังคับให้เขาแต่งงานกับภรรยาของฟังฮัวในเวลานี้หอวู่เจียงมาถึงดินแดนที่สามและได้พบกับเจ้าแห่งดินแดนที่สามหอวู่เจียงและปรมาจารย์โดเมนคนที่สามในคืนที่เก้าและเก้าของสงครามหอวู่เจียงพ่ายแพ้เล็กน้อย ในท้ายที่สุด ดับเบิลยู เจียงและโดเมนมาสเตอร์คนที่สามก็บรรลุฉันทามติ ซึ่งส่งเสริมการแต่งงานระหว่างโดเมนดั้งเดิมและฟังฮัวยักษ์ใหญ่ทั้งสองแห่งโดเมนที่สามและสี่กลายเป็นฉินและจินด้วยกัน สามวันต่อมาฟังฮัวก็แต่งงานกันในดินแดนที่สี่คณะผู้ยิ่งใหญ่ส่งญาติเข้าไปในวังไร้พรมแดนในดินแดนที่สามในวันนี้เองที่พวกดึกดำบรรพ์ได้เอาชนะพี่น้องอีกแปดคน และกลายเป็นคนแรกตามลำดับสาวกส่วนตัว ในวันเดียวกันนั้นตระกูล ดับเบิลยู เจียงได้ก่อตั้งกลุ่มดั้งเดิมขึ้นในฐานะทายาทและเขาก็กลายเป็นนายน้อยของวัด ดับเบิลยู เจียงในช่วงเวลาหนึ่งกลุ่มดึกดำบรรพ์เต็มไปด้วยความผันผวนและเขากลายเป็นผู้มีชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่ในดินแดนที่สามและสี่เจ้านายของเขา ดับเบิลยู เจียงเป็นคนแรกในดินแดนที่สี่และพ่อตาของเขาจะเป็นเจ้านายของดินแดนที่สามชั่วระยะเวลาหนึ่งเขาไม่มีใครเทียบได้และกลายเป็นที่อิจฉาของทุกคนในวันแต่งงานมีแสงไฟสว่างจ้าในวัดหอวู่เจียงและมีไฟ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อย ดวงส่องสว่างทุกที่ในห้องโถงในลานบ้านที่หรูหรามีชายและหญิงผู้ชายมีพลังผู้หญิงบริสุทธิ์และน่ารื่นรมยืนอยู่ตรงนั้นใต้แสงจันทร์เงาของทั้งสองทอดยาวผู้ชายเป็นคนดึกดำบรรพ์และผู้หญิงคือกุลาทั้งสองยืนอยู่ที่นั่นรู้สึกกันอย่างเงียบๆเพลิดเพลินกับความรู้สึกที่ได้อยู่ด้วยกันพี่น้องของพวกเขาเป็นความรู้สึกที่สามารถเห็นได้เป็นเวลานานและไม่สามารถพูดได้เป็นเวลานานแต่พวกเขายังคงรู้สึกถึงความรู้สึกมีความสุขทั้งสองเงียบไปนานและคุระก็พูดว่าพี่ชายคุณจะแต่งงานพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าเธอจะปฏิบัติต่อคุณอย่างดีหรือไม่พริมิทีฟยังคงนิ่งเงียบฟังคูร่าบอกความคิดของเขาอย่างแผ่วเบาที่นั่นพวกคูร่านั้นห่างไกลจากคนดึกดำบรรพ์และความคิดภายในก็แพร่กระจายไปนานแล้วเมื่อเห็นเขาตอนนี้ความคิดของผู้หญิงทั้งหมดก็ถูกเทออกจากสมองคูร่าพูดทุกสิ่งที่เขาพูดกับต้นฉบับตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่แต่เขาไม่เคยพูดเลยในที่สุดเธอก็มองไปที่พริมิทีฟมีประกายความร้อนแอวบวาบในดวงตาของเธอจู่ๆเธอก็กอดเขาแน่นร้องไห้เสียงดังและคร่ำครวญดังว่าพี่ชายดั้งเดิมฉันรักคุณฉันรักคุณฉันรักคุณมาหลายปีแล้วคุณไม่ได้แต่งงานได้ไหมคุณเป็นของฉันตลอดไปได้ไหมบทที่หกร้อยสามสิบแปดอดีตดั้งเดิมสามขณะนี้ชนเผ่าดึกดำบรรพ์ก็กอดกุลาด้วยเขาเปลี่ยนนิสัยการฆ่าและกระซิบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนอย่างไม่มีสิ้นสุดพี่ชายไม่ได้แต่งงานแล้วไม่ได้แต่งงานแล้วพี่ชายของฉันเป็นคนดึกดำบรรพ์ที่เป็นของคุณเท่านั้นกุลาฉันก็รักคุณเหมือนกันทั้งสองกอดกันแน่นและในเวลานี้พวกเขาทั้งสองก็ร้องไห้อย่างเงียบๆคบกันมาเนิ่นนานต่างก็รักกันอย่างลึกซึ้งแม้ว่าพวกเขาจะเป็นพี่น้องกันแต่พวกเขาเกิดมาแต่กำเนิดไม่มีพ่อไม่มีแม่และไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดมากับฉันหยวนที่กล่าวเธอจับมือเล็กๆของคูระแล้วเดินออกจากลานบ้านไปตามแสงไฟสว่างจ้าจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ดวงภายใต้แสงไฟที่ส่องประกายทั้งสองวิ่งอย่างดุเดือดและเต็มใจหัวเราะอย่างดุเดือดและมีความสุขอย่างหยิ่งผยองราชวงศ์หยวนรู้ดีเกี่ยวกับพระราชวังหอวู่เจียงเป็นอย่างมากและตอนนี้ตัวตนของเขาคือนายน้อยของพระราชวังหอวู่เจียงคนอื่นไม่ได้ขัดขวางไม่ให้เขาออกไปท้ายที่สุดแล้วใครๆก็รู้ว่าของกุลาคือน้องสาวของเขาและพวกเขาไม่ได้คาดหวังถึงความตั้งใจของพวกเขาแสงไฟดับลงทีละดวงและเมื่อรุ่งสางแสงสว่างก็ได้ขจัดความมืดมิดและนำไปสู่วันใหม่สาวใช้แต่กำเนิดที่สวยงามและสวยงามหลายคนพวกเขามาที่ลานบ้านและตะโกนเบาๆว่านายน้อยหมดเวลาแล้วสักพักหนึ่งก็ไม่มีการตอบสนองใดๆเลยในลานบ้านสาวใช้หลายคนประหลาดใจมากภายใต้คำแนะนำของผู้อำนวยการพวกเขาเดินช้าๆเข้าไปในลานบ้านและพบว่าลานบ้านในเวลานี้ว่างเปล่าแล้วนายน้อยหนีการแต่งงานนายน้อยหนีการแต่งงานสาวใช้แต่กำเนิดเหล่านี้กรีดร้องทีละคนด้วยมานาอันทรงพลังของพวกเขากระแทกเสียงอันแหลมคมเข้าไปในวังไร้พรมแดนอันกว้างใหญ่ชั่วขณะหนึ่งพระราชวังหอวู่เจียงทั้งหมดเดือดราวกับน้ำเดือดที่เดือดพล่านในทันทีซึ่งร้อนจนหมดตอนนี้ใน ดับเบิลยู เจียงเขานั่งอยู่บนม้านั่งสูงและถอนหายใจดึกดำบรรพ์ลูกศิษย์ที่ดีของฉันฉันเห็นมานานแล้วว่าพี่น้องของคุณมีความรักใคร่แต่ถ้าคุณแพ้ domain master คนที่สามคุณต้องยอมรับเงื่อนไขในการแต่งงานแค่นั้นแหละเมื่อคุณได้เลือกแล้วที่ดีที่สุดคือช่วยคุณในฐานะครูจากนั้นปีหอวู่เจียงก็พลุ่งพล่านขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือท้องฟ้าสี่หมื่นไมล์เขาไม่ได้ไล่ล่ากลุ่มดึกดำบรรพ์และไม่ได้สนใจเกี่ยวกับวังแห่งความตื่นตระหนกไร้พรมแดนทั้งหมดด้วยความเร็วนับหมื่นไมล์ลมหายใจเสมือนศักดิ์สิทธิ์ก็แพร่กระจายออกไป ครั้นเสด็จขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วในสมัยนั้นมีลมหายใจเสมือนศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแต่ไกล เสมือนศักดิ์สิทธิ์นี้เข้ามาใกล้ หากไม่มีเขาคนที่มาคือผู้ดูแลโดเมนคนที่สาม หอวู่เจียงซีคุณยอมรับเด็กฝึกงานที่ดีและกล้าหนีจากการแต่งงาน ถ้าเขาหนีจากการแต่งงานของคนอื่นก็คงไม่เป็นไร เขากล้าที่จะทอดทิ้งลูกสาวของฉัน โดเมนหลักที่สามถาม พี่ชายฉันมาถึงแล้วและฉันต้องการให้คุณดื่มชาสักถ้วย การถอนหายใจยาวของ ดับเบิลยู เจียงพูดได้มากมาย เจ้าแห่งอาณาจักรที่สามดูสะดุ้งเล็กน้อยและเขาพูดด้วยความโกรธ จริงๆแล้วคุณต้องการหยุดฉันและตามใจลูกศิษย์ที่น่าละอายของคุณ อย่าลืมนะว่าวันนั้นคุณแพ้ในมือของฉันได้อย่างไร คุณลืมถ้าคุณแพ้คุณต้องปฏิบัติตามข้อตกลงการพนันและสัญญาการแต่งงานระหว่างเรา พี่ชายฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณและฉันไม่อยากผิดสัญญา แค่คุณกับฉันไม่ได้เจอคุณมานานแล้ว ฉันขอเชิญคุณดื่มชาสักแก้วเล่าความเก่าพวก แม้แต่หน้าก็ไม่ให้ฉันเหรอ หอวู่เจียงหัวเราะเบาๆ ให้ตายเถอะลูกศิษย์ของคุณหนีการแต่งงานคุณไม่จับเขามาหยุดฉันฉันอยากรู้ว่าพลังเหนือธรรมชาติของคุณเติบโตขึ้นในสมัยนี้หรือไม่ โดเมนมาสเตอร์คนที่สามโกรธจัดและระเบิดมานาอันไร้ขอบเขตทันที โจมตีฝ่ายตรงข้ามของหอวู่เจียง ในกลางอากาศลมหายใจกึ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสองครั้งปะทะกันครั้งแล้วครั้งเล่า การต่อสู้ของพวกเขาที่ทอดยาวเป็นระยะทางหลายสิบล้านไมล์เป็นเกมระหว่างผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของโลก ในเวลานี้ชนเผ่าดึกดำบรรพ์ได้เข้ายึดกุลาและหลบหนีไปยังป่าอันไม่มีที่สิ้นสุดข้ามดินแดนส่วนใหญ่ที่สี่ Promise Forest เป็นป่าบริสุทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนที่สี่ มีสถานที่อันตรายและสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากมายนับไม่ถ้วน นิมิตต่างๆปรากฏออกมาไม่รู้จบเทพเจ้าและปีศาจที่ทรงพลังมากมายไม่กล้าบุกรุกที่นี่ มันเป็นพื้นที่อันกว้างใหญ่ของ Promise Forest และวิกฤตการณ์ที่เต็มไปด้วยอันตราย ซึ่งโลกภายนอกนั้นหาได้ยากและอยู่ในพื้นที่ดั้งเดิมที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา คนดึกดำบรรพ์เข้าใจว่าการพากุลาเข้าไปในป่าแห่งคำสัญญาเท่านั้นที่เป็นหนทางเดียวในการดำรงชีวิตของพวกเขา ในเวลานี้เทพและปีศาจที่ทรงพลังทั้ง สิบสี่ องค์มาจากทุกทิศทุกทาง ไล่ล่าพวกเขาไปยังกลุ่มดึกดำบรรพ์ ทุกวันนี้การหลบหนีจากการแต่งงานของชนเผ่าดึกดำบรรพ์ได้แพร่กระจายไปยังพระราชวังหอวู่เจียง หลังจากนั้นชนเผ่าดึกดำบรรพ์ก็สูญเสียเงินไป ในช่วงเวลาหนึ่งชายผู้แข็งแกร่งของพระราชวังหอวู่เจียงและสาวกของปรมาจารย์โดเมนคนที่สามที่มาส่งญาติของพวกเขาต่างทำตามคำแนะนำของโคมไฟไล่ล่าวิญญาณหลายร้อยล้านดวงเพื่อไล่ล่าพวกดึกดำบรรพ์ อย่างไรก็ตามผู้คนที่ไล่ล่าเหล่านี้ถูกแบ่งออกเป็นสองวิธี ทางหนึ่งคือเทพเจ้าและปีศาจของวัดหอวู่เจียง และอีกทางคือผู้แข็งแกร่งในดินแดนที่สามที่นำโดยฟางฮัว ชายและหญิงทั้งสองไล่ตามกันและเสียงสะอื้นของฟางฮัวก็กระซิบขณะไล่ตาม ในเวลานี้เทพเจ้าและปีศาจชั้นสองทั้งสี่ได้เหวี่ยงช้างสี่เชือกจากสี่ทิศเพื่อปิดกั้นพื้นที่โดยรอบและดักจับคนดึกดำบรรพ์และคุระในบริเวณนี้ ใครมีที่หยิบมีดยาวออกมาให้กุลายืนอยู่ข้างหลัง เขาถอนหายใจ สีไฟฟ้าร้องและฟ้าผ่าคุณสี่คนออกมาแล้ว ไม่นานจากสี่ทิศก็เดินออกมาจากสี่ปีศาจ เทพและอสูรทั้งสี่นี้เรียกว่าลม ฝนฟ้าร้องและฟ้าผ่าเป็นสี่ผู้พิทักษ์จากสิบสี่คนของตระกูลดึกดำบรรพ์ ในเวลานั้นเฟิงเสินเหวยมองดูหยวนซีด้วยใบหน้าที่ซับซ้อนแล้วพูดว่า นายน้อยทำไมคุณถึงอยากหนีการแต่งงานล่ะ ถ้าคุณหนีแบบนี้ชื่อเสียงของเราในพระราชวังหอวู่เจียงก็ถูกทำลาย และคุณต้องทนกับความโกรธที่มาจากต้นแบบโดเมนที่สามพริมีตีถอนหายใจแล้วพูดว่า เอเฟิงเธอไม่รู้หรอฉันรักกุลามาตลอดเมื่อวานกุลาร้องไห้และถามฉันว่าฉันจะแต่งงานไม่ได้หรือเปล่า มันก็เป็นของเทอามาตลอดฉันไม่สนหรอกเจ็บแต่กูไม่ยอมให้กูเจ็บไม่มีแม้แต่ร่องรอย บทที่ หกร้อยสามสิบเก้า หนีการแต่งงาน ความรัก แต่นายน้อยคุณเคยคิดไหมว่ามันเป็นคู่ที่เหมาะสมสำหรับทุกคน คุณเคยคิดบ้างไหมว่าแม้แต่ความรักหรือการแต่งงานก็เป็นสถานะที่ดีที่สุดที่จะจับคู่อย่างเท่าเทียมกัน หลังจากการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ฉันคิดว่าฟังหัวนั้นเหมาะสมกว่าสำหรับคุณพรสวรรค์ของเธอไม่อ่อนแอไปกว่านายน้อย การฝึกฝนไม่อ่อนแอกว่านายน้อย อัตลักษณ์ไม่ต่ำกว่านายน้อย และยังรักคุณอย่างสุดซึ้ง ผู้หญิงอย่างเจ้าหญิงของเธอเชื่อฟังคุณมาก เธอเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ยูเซินเว่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เข้มข้น เลเซินเว่ยยังพูดช้าๆว่า นายน้อยตอนนี้คุณเป็นทายาทของ Borderless Palace ในอนาคตลูกเขยของปรมาจารย์โดเมนคนที่สาม พรสวรรค์ของคุณก็น่าทึ่งเช่นกัน และคุณมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นเสมือนนักบุญในวันอื่นๆ ถ้าแต่งงานกับฟางฟ้าจะมีนักบุญสองคนยืนอยู่ข้างหลังคุณ พวกเขาไม่ได้พูดอะไรสำหรับคุณในอนาคตคุณจะได้รับมรดกดินแดนและมือของพวกเขา ในเวลานั้นคุณสามารถควบคุมทั้งสองดินแดนได้ด้วยบุคคลเดียวและสองโดเมน ฉันหวังว่าคุณจะไม่ทำลายอนาคตของคุณ นายน้อยท่านไม่สนใจสิ่งที่พวกเขาพูดแต่ท่านเคยคิดบ้างไหมว่าท่านเป็นชั้นสองและเป็นปีศาจและมีชีวิตอยู่เป็นอมตะนับล้านหรือหลายหมื่นปี แต่สาวกุลาเธอเพิ่งเป็นเมื่อกี้นี้เองสามัญ อัญประกาศคู่ โลกีจำกัดแค่แปดร้อยปีถ้าสาวกุลาจากไปแปดร้อยปีเป็นยังไงบ้าง เดียนเซินเว่ยถามเช่นนี้ ลมฝนฟ้าร้องและฟ้าผ่าเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดในบรรดาทหารองครักษ์ทั้งสิบสี่คนของเขา และเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ภักดีที่สุดต่อเขา ในความเป็นจริงพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อตามล่ากลุ่มดั้งเดิม แต่พวกเขาอยู่ในฐานะที่จะวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียของกลุ่มดั้งเดิมได้ หลังจากเห็นคำถามของผู้พิทักษ์สีเทพแล้ว นามสกุลดั้งเดิมนั้นไร้ชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาดใจ แต่มีความอบอุ่นไหลเวียนอยู่ในใจของเขา และบางคนก็รู้สึกสะเทือนใจ ห้าร้อยห้าสิบห้า ลมฝนฟ้าแลบฉันไม่ได้คิดถึงสิ่งที่คุณพูดแต่คุณรู้ไหมว่าความรักคืออะไร ชายดึกดำบรรพ์ถามทันทีพร้อมกับหัวเราะ ผู้พิทักษ์ทั้งสี่แห่งลมฝนฟ้าร้องและฟ้าผ่าแสดงสีหน้างุนงงทีละคน พวกเขายังเป็นวิญญาณที่มีมาแต่กำเนิดด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงรู้วิธีฝึกฝนพรสวรรค์แต่ละคนมีสัญชาตญาณที่แตกต่างกันและทุ่มเทให้กับการฝึกฝน พวกเขาไม่เคยลิ้มรสความรักและไม่เคยชอบจิตวิญญาณด้วย ในตาดึกดำบรรพ์เป็นประกายด้วยแสงสว่างอันแน่วแน่และเปี่ยมด้วยรอยยิ้มอันเปี่ยมสุข กล่าวว่าความรักคือการรู้ว่ามีหนามโดยรู้ว่าเมื่อเหยียบแล้วว่าจะต้องช้ำไปทั้งตัว หรือจะยังเหยียบมันอย่างสิ้นหวังและสัมผัสความเจ็บปวดด้วยรอยยิ้มฉันอุกุลฉันเลือกที่จะไม่ใส่ใจทุกสิ่งและอดทนต่อความเจ็บปวดของหนามเพื่อรอยยิ้มที่มีความสุข ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาผู้พิทักษ์ทั้งสี่แห่งสายลมฝนฟ้าร้องและฟ้าผ่าที่อยู่รอบๆพวกเขาต่างก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ของพวกเขา และพวกเขาก็เข้าใจได้ไม่มากก็น้อย ในกรณีนี้ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณทำให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย ระหว่างที่เลเซินเว่ยพูดเขาหยิบกรวยสายฟ้าขึ้นมาแล้วแตะไปที่ร่างของเทพเจ้าสายฟ้าของเขา ทันใดนั้นเลือดก็ไหลล้นและตกลงไปที่พื้น หัวหน้าห้องปรมาจารย์เล่ยอเซินเว่ยรู้สึกละอายใจไล่ตามและสังหารปฐมกาลที่อยู่ยงคงกระพัน เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส เล่ยอเซินเว่ยเสร็จสิ้นเสียสละมานากลายเป็นการหลบหนีอันชั่วร้ายและออกจากที่นี่ เฟิงเฉินเว่ยยังหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าเราติดตามนายน้อยมาหลายปีแล้ว และยินดีที่จะช่วยเหลือนายน้อย ห้าห้าห้า ในรอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยอิสระและง่ายดาย เขาหยิบมีดยาวออกมาแทงที่หน้าอกของเขา ทันใดนั้นเลือดก็กระเด็นนอกจากนี้เขายังตะโกนด้วยพลังของเขา เจ้าชายผู้ดุร้ายเฟิงเซินเว่ยได้รับบาดเจ็บจากเขา แล้วยามฝนและยามไฟฟ้าทั้งสองก็เลียนแบบตัวเองทำร้ายตัวเองทำร้ายตัวเองโดยแกล้งทำเป็นได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเผ่าดึกดำบรรพ์ระดมมานากลายเป็นการหลบหนีที่น่าสะพรึงกลัวแซงทำเป็นได้รับบาดเจ็บสาหัสดังนั้นทางที่จะหลบหนี เมื่อมองดูเหตุการณ์ตรงหน้าเขาน้ำตาของกลุ่มดึกดำบรรพ์ก็ไหลรินในดวงตาของเขา เขากลั้นไว้แต่ยังคงมีน้ำตาไหลออกมา ผู้ชายไม่มีน้ำตาเพียงแต่ว่าไม่ได้เข้าถึงหัวใจ น้ำตาของคนดึกดำบรรพ์ของเขาหลั่งไหลเพื่อผู้พิทักษ์ทั้งสี่และพี่น้องที่เกิดและตายก็ซาบซึ้งใจ พี่น้องทั้งหลายความมีน้ำใจของท่านดั้งเดิมไม่สมหวังจะจดจำได้ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ดั้งเดิมพึมพำเบาๆน้ำตาเปียกโชกเสื้อผ้าก่อนพูด ในเวลานี้กุลาปาดน้ำตาให้พริมิตีด้วยแขนเสื้อของเธอ และเธอก็มองดูเขาอย่างเป็นทุกข์อย่างยิ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอติดตามพริมิทีฟในรอบหลายปีมานี้และเห็นเขาร้องไห้ ในสายตาของเธอหยวนชีดั้งเดิมนั้นเป็นมนุษย์เหล็ก หลังจากนั้นชนเผ่าดึกดำบรรพ์ก็ดึงเผ่าคุระขึ้นมา กลายเป็นการหลบหนีที่น่าสะพรึงกลัว และรีบไปยังป่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด และทีมไล่ล่าอันทรงพลังก็ไม่หยุดไล่ตามทั้งสองอยู่ครู่หนึ่ง ผู้พิทักษ์ทั้ง สิบสี่ แห่งพระราชวังไร้ขอบเขตตลอดทาง ไม่ว่าจะหย่อนยานอย่างเฉยเมยหรือเพิกเฉยต่อพวกเขาหรือทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดผู้พิทักษ์ทั้ง สิบสี่ คนกำลังช่วยเหลือนายน้อยพริมิทีฟครั้งหนึ่งในแบบของเขาเองหลังจากต่อสู้กันมาหลายเดือนพวกเขาถูกเรียกว่าผู้คุมและเป็นพี่น้องกัน และฟางหัวก็ร้องไห้ไม่หยุดหย่อน ยังคงนำปีศาจรองของเธอไล่ล่าพวกดึกดำบรรพ์ระหว่างทางมีสงครามและสงครามเล็กๆมากกว่า สามสิบ ครั้ง แม้ว่ากลุ่มดั้งเดิมจะแยกเทพระดับสองที่ทรงพลังที่สุดและพลังอันดุร้ายออกมา แต่มันก็สังหารเทพและปีศาจระดับสองเจ็ดหรือแปดตัวไปพร้อมกัน เทพและปีศาจระดับสามหลายสิบตัว หลังจากการหลบหนีนานกว่า สิบ วันในที่สุดพริมอลและคูราก็เข้าสู่พื้นที่ด้านนอกของ Promise Forest หลังจากเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ เขาพบลมหายใจแปลกๆซึ่งเขาได้เห็นในร่างกายของ ดับเบิลยู เจียงและเป็นของเต๋า ความคิดแอร์วบขึ้นมาในใจของเขาแทนที่จะหลีกเลี่ยงลมหายใจของเทา เขารีบหนีไปในทิศทางของแหล่งที่มาของลมหายใจของเทา ขณะที่เขาก้าวหน้าบรรยากาศบนถนนก็เข้มข้นขึ้นและสนามแม่เหล็กภายในก็เปลี่ยนไปอย่างมาก แม้แต่เทพเจ้าและปีศาจที่สูงกว่าก็ยังสูญหายไป